ผมมีอะไรมาให้ดู นี่คือเครื่องสังหารคน ก็แค่เอามนุษย์เข้าไปหนึ่งตัว อันนี้ผมสร้างเองกับมือเลยนะเนี่ย ใช้เวลาสร้างนานอยู่ ตอนแรกผมทำไอ้ส่วนตรงมอเตอร์ก่อน ไอ้ตรงมอเตอร์ตรงเนี้ย สร้างมาทำไมก็ไม่รู้นะ แต่ก็สวยอะสนุกดี เห็นโซ่ เห็นโซ่อะไรพวกนี้ก็ได้แล้ว อันนี้คือสวิตช์เปิด ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ กระจอก กระจอกมาก ไม่เห็นมีอะไรเลย ไอสายเส้น ไอเส้นที่มันต่อกับไอแบบ ไออันเนี้ย ไอเนี้ย น่ารำคาญมาก ล็อกแม่งปิดไว้เลย แล้วเราก็แค่เอาคนหรือมนุษย์เข้าไป อะไรเข้าไปก็ได้ แล้วก็แค่ให้เราปิด ให้เราทำท่านั่ง ให้มันนอน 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 ต้อง slow motion ด้วย เปิดเครื่องยัง โอเคตาดาเผาคน เป็นเครื่องเผาคน โอ้โห ดี โอ้โห มันเครื่องบดเทียเลยเนี่ย มันโคตรดีเลย แตก อุ้ยหัวขาดแล้ว เอาแขนติดเลย เป็นไงล่ะมึง เล่นพิเรนแขนติดเลย เปิด ดูนี่เครื่องสังหาร แล้วก็คือมันจะเป็นเครื่องแนวแบบ โซ่ตรงนี้มันจะทำงาน แล้วก็เหมือนแบบเหมือนมันจะส่งกระแสไฟฟ้าไปตรงมอเตอร์ แล้วถามว่า มันสรุปมันมีกี่อัน มันมีหนึ่งอันหรือสองอัน ทุกคนความจริงแล้วผมสร้างมาสองอัน อันนี้คือเครื่องที่มันยังไม่ได้ อันนี้เป็นเครื่องที่ยังไม่มีมอเตอร์ ทุกคนดูนะ ดูความเปลี่ยนแปลง มันก็ไม่ต่างอะไรอ่ะ มันก็เหมือนเดิมอ่ะ แต่เพิ่มเติมคืออันนี้มันเปลี่ยนสี ลบอันนี้ไปก่อนมันแหลก เฮ้ย ค้าง เฮ้ยทำไมกดไม่ได้อะ ยังนี่ กูทำบ่ได้โอเคได้แล้ว งั้นเรากด ลบ อันนี้เป็นเครื่องขังคนเฉยๆ มันไม่ได้พิเศษอะไรมาก มันก็แค่เครื่องของขังคนนี้ อ่ะแถม มีอะไรด้วย ผมมีอะไรให้ดู ตาดา นี่คือรถบัสที่ผมสร้างขึ้นมาเอง อันนี้ก็คือเครื่องบินที่ผมสร้างขึ้นมาเอง ที่ ไม่เห็นเป็น มันไม่เกิดผลอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะ เอาเชี่ยมันไปติดกับเขาเฉย ตัวเองไม่ดูสารรูปบ้างเลยแม่งติดคนอื่นไปทั่ว นะ กูท้องใต้ท้องรถ เอาเป็นรถบัสมันลงไปก่อน ไปแล้วโอ้โหโคตรเร็ว วิ่ เป่งปงปัง ตุ้ม อู้ แหลกแหลกแหลก เวลาลงทีไรแม่งเป็นแบบนี้ทุกที อย่าไปสนใจมันหรอกทุกคน เออ <laughs> โดนไม้ทีเดียว กระจุยเลย อุ้ย ทุกคนดูนะอันนี้ วิ่ มันกระโดด วิ่ ด้านจะพังก่อน นั่นไงกูว่าแล้ว ปกติด้านหลังไม่เคยพังก่อนนะ ส่วนมากจะมีแต่ด้านหน้าพังก่อน โอ้ยโอ้ยแข็งมันไม่ก่อน มันแข็ง ต้องทำให้มันแข็ง มันแยกออกจากกันไปเลย โอ้โห เอาดีๆไปเลย โอ้แม่งแทงเข้าไปแล้วเนี่ย อันนี้คือเครื่องยังไม่เปิดนะเนี่ย รถแบบ ดูนะ ทุกคนถ้าเกิดว่าผมจะลองเอาสิ่งกีดขวางมา อย่างเช่นแบบเช่นกล่องอะไรพวกเนี้ย เราทำให้มันแข็งแล้วใช่ไหม ให้เรา ลากไปที่ตัวมันอีกทีหนึ่งให้มันกลายเป็นสีเทาแล้วก็กดเซฟ ไม่ต้องตั้งชื่อ ให้เราชื่อมาแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งกีดขวาง ดีว่าไม่จะผ่าพ้นได้ไหม เราต้องตั้งฐานให้มันหน่อย สักนิดนึง
อ้าวนี่ไงหูฟัง
เอ้ยเอ้ยมันพังอยู่แล้ว ต้องเอา เกียร์ถอยหลังเพราะว่า ผมลืมปัก ใช้งาน ดูดิว่ามันจะพังไหมมาดูกัน แม่งไม่ตอบ แม่งไม่เกิดผลอะไรเลย แล้วเราก็ต้องมาตั้งเซตฐาน ตรงนี้ เราต้องทำอันนี้ ชื่ออะไรก็ได้ ขอย้ายมันสับสนกัน ดีว่าเราได้เซฟไปไหม ดูกันดูกัน เราสามารถสร้างทำเป็น2-3ชั้นก็ได้ แล้วแต่เรา ผมสร้างเป็นตั้งหลายชั้น โอ้โห3ชั้นไปเลยไหมล่ะ พี่ไม่แหลก นี่คือฐาน ตั้งรถ นั่งตัวรถเปิดล้อ ใช้งานล้อ โอเบดูตันยาไอ้เหี้ย ลืมเซตโทษที จะบอกให้ถ้าเกิดว่าใครสร้างอันนี้แล้วลืมกลับตัวนะ อือหือ โหรถแม่งหนักเกิน ฮะ พุ่งเข้าไปเลยนะ พุ่งแบบพุ่งแรงๆไปเลย โอ้แต่ไม่มันแรงจริงแหละ นี่ก็ยังไม่เกิดผล เด้งกลับอีก เฮ้ย เฮียแม่งเด้งกลับ เออแหละ แตกไปเลยสอง หลังคามันน่ะ ลดความเป็นไง ไอ้เหี้ยหลังคาหาย
พูดดังอย่าพูดดัง
หลังคาหายไปไหนอะ หลังคารถ นี่คืออาวุธ ตะกิด อุ้ย รำคาญ คนไหนขาแตกนะ คนหน้าแตกอะ อันนี้ไม่ อันนี้แค่ขาหัก แต่อันเนี้ย อุ้ย อันนี้ขาไม่ได้หักแต่แขนแตก ทำเป็นพลั่ว ทุกคน ถ้าเกิดว่าระหว่างแตงโมกับ แอปเปิล พี่คิดว่าใครจะชนะ ผมเชียร์ทีม เมลอน คนละครับ ใครจะรอด ไม่มีทีมไหนรอด อันนี้ก็ไม่รอด เราจะลองทำเป็นเครื่องร่อน มีแต่คนทดลองอะไร เจ๋งๆอะ เครื่องบดแตงโม อันนี้เราทำเป็นเครื่องบดแตงโม
อุ๊ยในฐานของเพียบเลยอะจะไปเก็บยังไงอะคนเยอะมากคิดออกละเรียกร้องความสนใจหน่อยดีกว่า
อันนี้ก็คือ เป็นจุกจุกานูจันจีจัง นิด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  วิ แตกหนึ่งสวยพี่สวย แตกหนึ่ง โอ้ เหยียบไปเลย นี้สามารถทำความสะอาดได้ ไม่ เขียนไม่เป็นอ่ะ ขนาดโนเกียยัง รอดเลยอ่ะ ก็ลอง Melon งั้นเราทำเข้าใกล้ตัวนี้ ไม่งั้นมันจะบดคน เละเป็นชิ้นๆ โอ้โหคุณเข้าไปนี่คือคุณตาย นี่คือเครื่องทำความสะอาด อเนกประสงค์ ค้างเลย เป็นไงล่ะ ประมาณนี้ เออ อุ้ย อีล่ะ นี่ก็ยังไม่เว้นอ่ะ ล็อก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  รู้แล้ว โอ้ลืมปิดคลิปเลย แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย